กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ในเกมรถแข่ง Rally Fury วันนี้เราออกแถวหลังนะครับ ในอันดับที่ 7 นะ แต่เราก็จะพยายามขึ้นไป ลำดับต้นๆให้ได้นะครับ อ้าวหายไปไหนคันหนึ่งเหลือ 7 คันนะครับ นี่ออกสตาร์ท ดีหน่อยดีหน่อยดีหน่อยเอ้ยแซงไปแล้ว1คันครับ2คัน โอ้ยเอ้ยตีลังกา อุ้ยกลับมาได้ครับกลับมาได้กลับมาแน่แน่อย่าเบียดสิ ชอบจริงๆเลยเบียดเนี่ย เราต้องหนีห่างมันก่อนครับ โอ้ย ด่านนี้ลื่นนะครับเราต้องบังคับให้มันดีๆ นี่มันจะไม่ค่อยไปนะครับ แน่ชนตูดอีก ขับดีๆไม่เป็นเรื่องไงเนี่ยฮะ เบรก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 โอ้ยยังไงยังไง โอ้ได้อยู่ มีคันหนึ่งจี้ตูดมาเลยนะครับ นี่ไง เราต้องหนีครับเราต้องหนี โอ้ไปไหนแล้ว เอา โอ้ยตอนนี้คันเร่งมีปัญหาครับ เพราะเรากดแช่นานเนี้ย มันจะ error นะ เราต้องกดย้ำใหม่โอ้ยกดใหม่ เราต้องเริ่มต้นใหม่ครับไม่งั้นมันช้านะ พวกนั้นข้างหลังตามมาแล้ว ดิบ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 เข้าดิบเข้าดิบเข้า ชนไป 2-3 ที ข้างหลังจี้ตูดมาแล้ว เอาเหลือ2คันเองเมื่อกี้มีตั้ง8คันนะครับ สงสัยจะท้อเห็นรถแรงแล้วสงสัยจะท้อ ออกกันหมดเลย ตามมาน้องตามมา เดี๋ยวเรา2คันละ โอ้ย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 เบรกหน่อยเบรกหน่อยเบรกหน่อย เดี๋ยวแหกโค้งนะครับ นี่กดในใต้ไป ดูข้างหลังหน่อยไม่เห็นเลย บ่มีวี่แววเลย เห็นแต่แดงๆนู่น อยู่ไกลเติบนะครับ โอ้โห กำลังจะเข้าเส้นชัยแล้วนะครับ โอ้ยโดดขึ้นไป ดิฟเข้าหน่อย นี่ สวยๆเอาละครับก็จบไปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ